สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรกเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะสำหรับเบอร์โทรทั้ง สาม สาขากุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ ลูกค้าสะดวกสาขาไหนนะคะ ก็โทรไปที่เบอร์นั้นได้เลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับทุกๆวันจันทร์นะคะ กุ้งก็จะมาอัปเดตสินค้าหน้าร้านรถไถหน้าร้านกันนะคะสำหรับพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยอง อำเภอแกลงตำบลกองดินนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้าไปเริ่มต้นกันที่หน้าร้านกันเลยนะคะสำหรับพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาหนึ่งนะคะ จะอยู่ตรงตำบลกองดินอยู่ติดถนนสุขุมวิทถ้ามุ่งหน้าสู่ตัวจังหวัดจันทบุรี ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ค่ะ หน้าร้านจะประมาณนี้นะคะ มีรถจอดอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คันแรกนี้นะคะจะเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ไปพร้อมกับใบดันหน้า แล้วก็ตัวตัดหญ้าราคาเบาๆ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถปี หกสอง นะคะ ตัวถัดมาจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ตัว เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ รถปีคันนี้จะเป็นปีหกสี่ ส่วนคันนั้นจะปีปีหกสองนะคะ ถัดไปฝั่งนู้นเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเดี๋ยวกุ้งจะไปกันเร็วๆเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะคันไหนก็แจ้งมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้รายละเอียดแต่ละคันเพิ่มเติมไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปสำหรับคันนี้เป็น แอล สามสองศูนย์แปด รถปีห้าแปด เอ่อ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ใบดันฐานพวน แล้วก็สองคันนี้จะเป็น สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตอนนี้ สามสองหนึ่งแปด เอส พี สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้จะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ ส่วนคันนี้จะเป็น สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สนใจคันไหน หรือว่ากำลังมองหา สามสองศูนย์ สามสองหนึ่งแปด สภาพสวยๆ สภาพใหม่ป้ายแดงก็ ทักไลน์ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ เข้ามานะคะ เดี๋ยวกุ้งจะส่งรายละเอียดให้นะคะ ทั้งสองคันเลย เพื่อให้ลูกค้าเลือกนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เข้ามาคันแรกนี้จะเป็นรถรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ยางใหม่สี่เส้น ใบดันฐานพวนนะคะ รถประมาณปีห้าแปดนะคะ รถคันนี้สวยๆนะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเช็ครั่วเช็คซึมเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องเกียร์ทุกระบบเช็คหมดแล้ว ส่วนคันนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ปีรถประมาณปีห้าห้านะคะ ตัวนี้ ส่วนคันนี้จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด อีกคันหนึ่งนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ลูกค้า สนใจคันไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด กุ้งยังไม่ได้ดูราคาเลย น่าจะอยู่ประมาณ สองแสน ต้นๆ ติดตั้งชุดใบดันใหม่ให้ ปรับสภาพพร้อมใช้แล้วนะคะ รถที่ร้านไม่ได้ ขายตามสภาพนะคะ ส่วนคันนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปีหกสี่นะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้ สี่แสน เอ่อ สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใบดันฐานพวนรถสภาพเดิมรถ ห้าร้อย ชั่วโมงเท่านั้นเองสภาพเดิมทั้งคันนะคะ นี่เลยพาดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ สนใจคันไหนทักกุ้งมาได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมคันนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีคันหนึ่ง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ไม่ใช่ สามสอง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตอนนี้มีทั้งหมด สาม คันให้เลือกนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จนถึง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสภาพสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าคันนี้ หากสนใจนะคะก็แอดไลน์มาคุยกันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนคันนี้ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ติดจองเรียบร้อยจากลูกค้าร้อยเอ็ดนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจพูนเสมอแทรกเตอร์นะคะ แล้วก็คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถ เก้าร้อย ชั่วโมง รถสวยๆนะคะ ลูกค้า ไปพร้อมกับใบดันดินหน้าและผังพรวนนะคะ และคันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ อีกคันหนึ่ง คันนี้อยู่ หนึ่งพัน ชั่วโมง ราคาเดียวกัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถสภาพเดิมๆ ทั้งสองคันเลยนะคะ สวยๆ ไมล์แท้ค่ะ ส่วนคันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันที่เป็นตัวจัดโปร สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาททั้งสองคัน รถปีประมาณ หกสิบเอ็ด นะคะ แล้วส่วนคันนี้ ห้าแสน ตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รถสภาพเดิมๆคันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันนี้เข้ามาใหม่นะคะ แอล สามสองหนึ่งแปด ใบดันอย่างเดียว จัดโปรโมชั่นกันอีกแล้วคันนี้นะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยางหน้าใหม่นะคะ ข้างหลังยังอยู่ในสภาพสวยเดี๋ยวกุ้งจะมารีวิวพรุ่งนี้นะคะคันนี้หากใครมองหาอยู่ ส่วนคันนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งที่เป็น แอล สามสองหนึ่งแปด ไปพร้อมกับโครงกันอ้อยและตัวโรตารี่นะคะเอ่อหนึ่งแสนสองหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี หกสอง นะคะ สวยๆเลยนะคะ สนใจก็อย่าลืมนะคะเบอร์โทร ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ หากสะดวกเดินทางเข้ามาทดสอบระบบก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ ปักหมุดใน Google Map พูนเสมอแทรกเตอร์ได้เลยนะคะ และคันนี้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ่อ ห้าเจ็ดศูนย์สอง สภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้า คันนี้สวยๆนะคะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้าสนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยร้านพูนเสมอแทรกเตอร์ ขายเป็นเงินสดกับทำเรื่องผ่านธกสสหกรณ์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิป สวัสดีค่ะ